ว่าเอ็นดอดบารีวิวมาที่กับมัน พี่นอชมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กัน
อ่ะนักรีวิว ตอนนี้ถึงที่ไหนแล้วคะ
ถึงที่สวนแล้วค่ะ ไปเดินทางโน้นเลยนะคะอย่าไปเล่นสนามได้เดินเลย
โอเค เดินไปเลยค่ะ เหนื่อยไหมคะ เต้นด้วยเหรอคะ <laughs> ไปเลยค่ะ
หันหลังไปเว้ยหันหลังไปอย่าขี้โกง มึงไม่เคยเล่นเหรอซ่อนแอบเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง
เคน สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว ว้าว ว้าว
มันทำไม่ได้ค่ะ แค่ทำไม่ได้ เล่นตรงนี้นะคะ เล่นค่ะ
โอ้โห โชว์พุงเลยเหรอคะ โอ้ เก่งจังเลย
เล่น อันนี้อยากไปเล่นนู้นกันค่ะแม่ สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาเล่นนะคะเต้นโชว์อวบีโอ
เต้นเลยค่ะ
K O A L B O เต้นสิ A L B O Y N P N K D ไปกันเลยจะแพ้5แสดงแล้วนะคะ
โอเค
แล้วก็เทมีให้ไม่ให้น่ารัก
โอเค
มีให้น่ารัก จะเออเรียนมีให้
<laughs>
แต่ว่านักเรียน
ได้ครับ อ๋อ ยีราฟ วันขึ้นได้ไหมล่ะ
ไม่อยากขึ้นแม่อุ้มหนูด้วยแม่แม่อุ้มหนู
ได้ครับ ครับ
แม่แล้วแม่กินตัว ตรงนี้ด้วย
ตัวไหนครับ
กินตัวอันนี้
ได้ครับ อ่ะยิ้มรอก่อน หนูขี่กี่ตัวนี่พี่เชอร์ก็ขี่เหรอ
เราจะนั่งข้างล่าง
<laughs>
ขอดูนะ
โอเค เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ชินแก่ค่ะแต่ว่ายังรออยู่เลย
อ๋อ
ยังไม่มีโรงเรียนเลยนะคะแต่ว่าจะนั่งพักต่อได้ค่ะ
โอเคค่ะ แก้มหนูแดงมากเลยนะคะ
แย่หนูเรียนมากเลยนะคะ
หนูร้อนใช่ไหมคะ
เพราะว่า รอค่ะ
อาหารมาคุยผู้ชมหน่อย วันนี้หนูมาทำอะไรมั่ง เดินมาไกลไหมคะ
ออกกำลังกายค่ะเดินมาไกลค่ะแล้วก็อยู่ของหนูนะคะ แล้วก็ อยู่ตรงจุดแล้วก็มีหอยด้วยนะคะแต่ว่ามาหาแล้วค่ะ
อืม ยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ
แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะ
อ๋อขวดน้ำ
จานเนี่ยต้องเอาผลไม้ด้วย ของหมูยอไหมคะ
ค่ะ คนนี้ล่ะคะเต้น เตะ เออ เออ
นี่เลย กระต่ายน้อย
อ๋อ
เป็ดตรงนี้ แกะแรงมากเลยนะคะ
เหนื่อยไหมคะ
กินเสร็จแล้วค่ะก็ไปตรงนู้นได้นะคะแต่ว่าอย่าพิงนะคะไปนั่งเล่นก่อน นั่งเล่นเสร็จแล้วก็ไปได้ค่ะ
ไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้วค่ะ
เป็นอะไรมั่งคะ
เจ็บหัวค่ะ
ล้มเหรอคะ
ค่ะเจ็บที่ขาค่ะ
ตรงไหนเจ็บตรงไหน อ๋อ
เจ็บตรงนี้แล้วก็เจ็บตรงนี้นะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรนะ มาเล่นก็ต้อง เจ็บบ้างนิดหน่อยนะคะ ไหนดูซิ อืม เพียง หายแล้ว
ตอนก็ด้วยค่ะ
อืม โอเค หายแล้วนะคะ นอยเลย คนนี้ก็มากับเขาเหรอ
คนนี้เพิ่งตื่นแล้วก็ มันเดินก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวบอกมามีชิ
นกอยู่ไหน นกล่ะ
ไหนนกลูกนกอยู่ไหน
เชเอมค่ะ
เอาไปอยู่ข้างๆน้องก่อน
เชเอม
ออกมาแบกเรา
อ่ะหอมแก้มน้อง รักน้องไหม
นก อยากกลับแล้วมั้ง ลีอยากเมื่อละ
แอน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 
น้องไม่อยาก
มายืนด้วยกัน
โอ้ <laughs> เซมากเลย เซมากเลยค่ะ พี่เลี้ยงน้อง
น้องอยากได้ของเล่น
ระหว่างทางกลับบ้านค่ะ เหนื่อยไหมคะ
ดูแลน้องค่ะ
อ๋อ ดูแลน้อง
จะได้แข็งแรงลูกจะได้ไม่ล้ม
หาคุณพ่อกับคุณแม่ไม่เจอ แม่ค่ะ
คนนี้ล่ะ
เป็นนาทีการค่ะ
พิการแล้วหนึ่ง
ไม่มีขาแล้วหนึ
อ่ะยิ้มรอเลย
่ง บาดเจ็บแล้วหนึ่ง
อ้วนเหนื่อยเหรอ อ้วนเป็นยังไงอาการ โอ้
ไม่เดิน
ดูปาก เจอหมา
อู้ อู้สิ ไปเดินค่ะลูกเดินไม่ต้องวิ่งนะ
บ้านใครคะ หลังนี้
บ้านใหญ่มากเลยค่ะบ้านที่นาตี้ค่ะที่หนูเคยมา
อ๋อ บ้านพี่นัตตี้
แม่ผมหล่อไหม
ระหว่างทางกลับบ้านค่ะ
แม่ผมหล่อ รู้แล้วเหรอ อาเจเอมร่วมด้วยลูก รถนะรถนะ นี่ต้องไปอยู่ข้างคุณ ต้องขาเบิ้งข้างคุณ อ้วนอ้วนรถมาค่ะ
แป๊บนึงแม่อยู่
หลบค่ะ แตกกระจาย
ปลอดภัยมากเลยนะคะ
ถึงบ้านแล้วเหรอคะ
ค่ะ
พาไปชมบ้านของหนูเลยค่ะ
ไปชมบ้านของหนูใหญ่ไหมคะ
รถมาเข้าบ้านเร็ว
เนี่ย
งงงงงอาหารเย็นของหนูนะคะวันนี้ กุ้งเผาอาหารเย็นของหนูวันนี้เป็นกุ้งเผานะคะ ตัวใหญ่มากพี่เชอร์ ดู
เฮ้ยอย่าเอามาใกล้หนู
ทำไมอ่ะ หนูกลัวเหรอ
ว่า ปีฝากก่อนแม่
หนูไม่กินเหรอคะ
แล้วก็เปิดสิคะ แต่ป้าซื้อกุ้งให้หน่อย กุ้งอะไร
มันไม่ได้กุ้งปัดแถววีเชลวาโก้
ว้าวใหญ่
ขอจับนิดนึง อ๋อเจ๊ แม่เราตัวนี้เลยแม่ไม่เห็นหน้ามันอ่ะ
โอ้
ใหญ่ไหม
ว้าวใหญ่มากเลย กัดกินเลย
อย่าหนูอย่าเอาช้อน
โอเค อันนี้อ้ำ แล้วก็คำเยี่ยม ว้าว
เยี่ยม
good
กู
โอเค อร่อยไหมคะ
อร่อย
ทำยังไง good อร่อย อร่อยเลย
อร่อยจ้า หนาวก่อนนะคะ หนูขอลาไปนอนก่อนนะคะ